ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของสสารนะคะ อ่า สสารเป็นยังไงนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดูเพื่อที่เราจะได้เข้าใจในเรื่องของเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ตั้งใจดูกันเลยนะคะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับน้องๆ ในหน่วยการเรียนรู้นี้จะทำให้น้องๆ ได้รู้จักกับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวมากขึ้นนะครับ แล้วน้องๆ จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวนั้น มีอะไรดีๆ มากกว่าที่ตาของเราเห็นเยอะเลยครับ น้องๆ เคยได้ยินคำว่าสสารกับสารกันมาบ้างหรือไม่ครับ ถึงสองคำนี้จะเขียนคล้ายกัน แต่ก็มีความหมายไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าน้องๆ อยากทราบว่าสสารกับสารคืออะไร ก็ไปค้นหาคำตอบพร้อมๆ กับเจมส์ได้เลยครับ แย่แล้วครับด็อกเตอร์แย่แล้ว คราวนี้ผมแย่มากจริงๆ ใจเย็นๆก่อนเจมส์เกิดอะไรขึ้น ไหนเล่าให้ด็อกเตอร์ฟังสิ ด็อกเตอร์จำได้ไหมครับ ที่เมื่อวานผมเอาหุ่นยนต์มาเล่นที่นี่นะครับ อ๋อจำได้สิด็อกเตอร์ยังชมอยู่เลยว่าหุ่นยนต์ของเจมส์สวยดี สวยมากเลยล่ะครับ แต่เจ้าหุ่นยนต์อันนั้นน่ะ มันไม่ใช่ของผม มันเป็นของมะขามป้อม และที่สำคัญคือมันหายไปแล้ว อ้าว อย่างนี้ก็แย่ละสิ แย่สิครับ แย่มากด้วย ผมหาทั่วทั้งบ้านแล้วก็ยังไม่เจอ ผมเลยคิดว่า ผมอาจจะลืมเอาไว้ที่ห้องทดลองของด็อกเตอร์นะครับ อืม ก็อาจเป็นไปได้นะ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะช่วยหา รับรองได้เลยว่าต้องเจอแน่ สสารไม่มีวันหายไปจากโลกนี้หรอก เอ่อ ด็อกเตอร์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ผมกำลังหาหุ่นยนต์อยู่นะครับ ไม่ได้หาสสารสักหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามองทางวิทยาศาสตร์ หุ่นยนต์ก็คือสสารชิ้นหนึ่งนั่นแหละ ผมไม่เห็นจะเข้าใจเลยครับ สสารอะไรเหรอครับ แล้วทำไมหุ่นยนต์ถึงกลายเป็นสสารไปได้ล่ะครับ เจมว่าหุ่นยนต์มีมวลหรือเปล่า มีสิครับ แล้วเจมสามารถจับถือเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นได้หรือเปล่า ได้สิครับ นี่แหละเป็นข้อพิสูจน์ว่าหุ่นยนต์เป็นสสารชิ้นหนึ่ง ทำไมด็อกเตอร์ถึงสรุปอย่างนั้นล่ะครับ แค่หุ่นยนต์มีมวลแล้วก็จับต้องได้ก็ถือเป็นสสารแล้วเหรอครับ แน่นอนสิเจมส์เพราะว่าสสารได้ถูกนิยามเอาไว้ว่า เป็นสิ่งที่มีมวลต้องการที่อยู่และสามารถสัมผัสได้ไงล่ะ จากนิยามของสสาร เจมส์บอกด็อกเตอร์ได้ไหมว่า สิ่งใดบ้างที่จัดเป็นสสาร มีมวล ต้องการที่อยู่ สัมผัสได้ อืม ถ้าจะให้ตรงตามนิยามนี้ ผมว่าอะไรๆก็เป็นสสารทั้งนั้นแหละครับ ใช่แล้วล่ะเจมส์ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้น ล้วนแต่เป็นสสารทั้งสิ้นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ สัตว์ ดิน น้ำ อากาศ บ้าน รถ หรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็ถือเป็นสสารเหมือนกัน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องสสารขึ้นมาแล้ว ด็อกเตอร์อยากจะถามเจมส์ต่อสักหน่อยว่า เจมส์รู้จักสิ่งที่เรียกว่าสารหรือเปล่า โธ่ด็อกเตอร์ ขนาดสสารผมยังเพิ่งรู้ความหมายเมื่อกี้เลยนะครับ และผมจะไปรู้ได้ยังไงว่าสารคืออะไร อืม จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นด็อกเตอร์จะบอกให้ก็ได้ว่า สารก็คือ สสารที่ถูกค้นพบแล้ว และมีการศึกษาค้นคว้าจนทราบสมบัติ รวมถึงองค์ประกอบที่แน่นอนแล้วนั่นเอง นอกจากนี้แล้ว สารทุกชนิดก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวด้วยนะเจมส์ หมายความว่ายังไงหรอครับด็อกเตอร์ ก็หมายความว่าสารแต่ละชนิดจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถนำมาใช้ระบุชนิดของสารนั้นๆได้ไงล่ะ ซึ่งเราจะเรียกลักษณะเฉพาะตัวนี้ว่าสมบัติของสาร ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับด็อกเตอร์ ช่วยยกตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ด็อกเตอร์จะยกตัวอย่างสมบัติของน้ำบริสุทธิ์ให้ดูก็แล้วกันนะ น้ำบริสุทธิ์จะไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส มีจุดเดือดที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส มีจุดเยือกแข็งที่อุณหภูมิ ศูนย์ องศาเซลเซียส และเป็นตัวทำละลายที่ดี เจมส์พอจะนึกภาพออกหรือยังว่าสมบัติของสารเป็นยังไง พอจะนึกออกแล้วครับ เจมส์เข้าใจแล้วว่าสมบัติของสารคืออะไร แล้วน้องๆล่ะครับ เข้าใจหรือเปล่า การแบ่งสารโดยใช้สถานะเป็นเกณฑ์ สามารถแบ่งสารออกได้เป็นสามประเภท คือ ของแข็ง ของเหลว และแก๊สครับ สมบัติของสารที่อยู่ในสถานะของแข็งคือ อนุภาคภายในจะอยู่ชิดติดกันมาก และจัดเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ ทำให้อนุภาคภายในเคลื่อนไหวได้น้อยมาก ดังนั้นของแข็งจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างครับ ตัวอย่างของของแข็งได้แก่ ไม้ เหล็ก ทองคำ และหิน เป็นต้นครับ สารในสถานะของเหลวจะมีอนุภาคภายในอยู่ห่างกันและไม่เป็นระเบียบ ดังนั้นอนุภาคจึงสามารถเคลื่อนไหวได้ทำให้ของเหลวไม่สามารถรักษารูปร่างให้คงที่ได้ โดยรูปร่างของของเหลวจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุครับ ตัวอย่างของของเหลวก็อย่างเช่น น้ำเป็นต้นครับ สารที่อยู่ในสถานะแก๊สจะมีอนุภาคภายในที่อยู่ห่างกันมาก จึงทำให้มีที่ว่างระหว่างอนุภาคมากตามไปด้วย ดังนั้นอนุภาคจึงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระและไม่เป็นระเบียบ สารที่อยู่ในสถานะแก๊สจะฟุ้งกระจายเต็มภาชนะเสมอ และไม่สามารถรักษารูปร่างรวมถึงปริมาตรให้คงที่ได้ครับ ตัวอย่างของแก๊สได้แก่ แก๊สไฮโดรเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สออกซิเจน เป็นต้นครับ
อ่าเป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ สสารไปแล้วนะคะ เราลองมาทำใบงานกันนะคะ นักเรียนเราลองมาทำใบงานเรื่องของสสารตามที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อกี้นะคะ ใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนสรุปความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างในเรื่องที่นักเรียนรู้ในวันนี้นะคะ และอย่าลืมทำงานส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ